ประวัติวัดวังนะเดิมนะมีอยู่แล้วเมื่อมีการย้ายเมืองพัทลุงท่านพญาพัทลุงทองขาว หรือว่าทองขาวณพัทลุงก็ได้มาบูรณะวัดแห่งนี้ เพื่อใช้เป็นที่ ประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยานะตามประวัติบันทึกก็คือปี 2331 นับถึงปีนี้ก็คือ 232 ปี ส่วนความสำคัญของวัดก็คือเหมือนที่บอกไว้ในตอนต้นก็คือเป็น ที่สำหรับประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาแล้วก็สมโภชดอกไม้เงินดอกไม้ทองนะที่มีความสำคัญในอดีต แต่เนื่องจากในปัจจุบันนะบ้านเมืองของจังหวัดพัทลุงเราได้มีการย้ายเมืองหลายๆครั้งนะเราย้ายเมืองกันบ่อย วัดวังก็ ทรุดโทรมแล้วก็ ไม่ค่อยจะ ได้รับการดูแลอุปถัมภ์เท่าที่ควรแต่ว่าณปัจจุบันก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มขึ้นมาตามลำดับนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะในประเด็นต่อไป ส่วนเรื่อง ความสำคัญของวัดณปัจจุบันก็คือ อาณาเขตของวัด9ไร่1งาน48ตารางวาเป็นเขตโบราณสถานทั้งหมดดูแลโดยกรมศิลปากรนะขึ้นทะเบียนเมื่อปี 2528 ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ส่วนที่มีความสำคัญณปัจจุบันก็คือตัวเจดีย์ทรงลังกาด้านหน้า สร้างเมื่อปี 2403 โดยพระยาพัทลุงทัพ หรือพระยาอภัยบริรักษ์ส่วนด้านในตรงนี้ก็คืออุโบสถสร้างโดยพระยาพัทลุงทองขาวบูรณะโดยพระยาพัทลุงทัพเหมือนกันก็คือสร้างมาสักระยะหนึ่งสัก70 ปีแล้วก็มีการชำรุดทรุดโทรมและพระยาพัทลุงทัพก็ได้มาบูรณะเพราะว่าสร้างเจดีย์ ในอุโบสถนะด้านในอุโบสถก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับ พุทธประวัติ ด้านบนจะเป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติตั้งแต่ประสูติจนกระทั่งถึงปรินิพพานส่วนด้านล่างเป็นภาพเกี่ยวกับทศชาติชาดกแต่ด้วยที่ตั้งของวัดวังก็คือเป็นที่ราบลุ่มริมทะเลสาบด้านล่าง <coughs> จะมีความชื้นค่อนข้างเยอะ ทำให้เกิดปัญหาในการดูแลรักษา การเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะมีอยู่ประมาณ2กระแสก็คือกระแสหนึ่งก็ได้บอกว่า เจ้าเมืองพัทลุง เมื่อคราวสร้างอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะก็คือ เจ้าเมืองพัทลุงไปคุมงานก่อสร้างเมื่อคุมงานก่อสร้างสร้างอุโบสถวัดพระแก้วเสร็จเรียบร้อยก็ได้กราบทูลขอช่างเพื่อจะมาเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่วัดวังแห่งนี้นี่ก็คือหนึ่งกระแสส่วนอีกกระแสหนึ่งเขาก็บอกว่า เป็นช่างเป็นคนพัทลุงนี่แหละแล้วก็ไปเรียนช่าง10หมู่ก็คือช่างจิตรกรรมที่ในเมืองหลวงนะเมื่อเรียนเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาพัทลุงบ้านเกิดนี่แหละแล้วก็มาเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่วัดวัง ลวดลายหรือว่าฝีมือจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ในยุครุ่นราวคราวเดียวกันในจังหวัดพัทลุงนะที่สามารถระบุเป็นวัดได้ก็มีอยู่3วัดณปัจจุบันก็คือวัดวังแห่งนี้วัดวิหารเบิกฝั่งตรงข้ามแล้วก็วัดศูนย์สาวาส ที่อำเภอควนขนุนนี่ก็คือวัดที่ สามารถประติดประต่อเรื่องราวได้ว่า เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ในยุคเดียวกันที่ช่างเขียนน่าจะเป็นชุดเดียวกัน ด้านนอกของอุโบสถวัดวังแห่งนี้ก็จะมีวิหารคด และซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป108 องค์นะนั่นก็คือส่วนที่อยู่ด้านนอกอุโบสถส่วนถัดเข้าไปด้านในจะมีอยู่2ส่วนส่วนแรกก็คือพระศรีมาส่วนที่2ก็คือโกฏหรือว่าบ้านเราเรียกว่าบัวเป็นที่เก็บอัฐิของอดีตเจ้าเมืองพัทลุง เป็นชั้นพระยาพัทลุงประมาณ5ท่านที่เหลือก็เป็นลูกหลานนะ ฐานที่สำคัญก็คือ ฐานของเจดีย์หรือว่าของพัดศรีมาเนี่ยก็คือจะเป็นทรงย่อมุมไม้12ก็คือฐานเขียงนะฐานเขียงกลมแล้วก็แต่ละมุมจะหยัก3หยักก็คือ4มุมก็เป็น12เรียกว่าย่อมุมไม้12นั่นก็คือเป็นลักษณะของ สถาปัตยกรรมในอดีตที่ ได้มีปรากฏหลักฐานอยู่ในบันทึกหลายๆบันทึกนะนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ วัดได้มีความสำคัญหรือว่าได้ มีการบันทึกเอาไว้